เอ้า หินหักบ่แม่นตัวเจ้าซื้อมาหั้นบ่ มันหักหินหยาบแหม
ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ มื้อนี้พ่อไหลก็ มาลับมีดฝนมีดนะครับ เพื่อเตรียมการสิไปกรีดยางนะครับ แต่ว่าก็ บ่ได้กรีดมาหลายมื้อแล้วล่ะครับ เพราะว่าฝนก็ตกตกเนาะครับ ฝนตกคักตกแน่จนบ่ได้กรีดยางครับ มื้อนี้ก็คือสิบ่ มื้อนี้ก็ตกอยู่หมดมื้อนะครับ ฝนตกอยู่หมดมื้อ ก็เพิ่งเบยๆออกช่วงประมาณ เที่ยงบ่ายนี่นะครับก็หยุดตก แต่ว่านี่ก็มีอาการหุ่มพำหุ่มพำมาอีกแล้วนะครับ ครับสำหรับมีดกรีดยางพ่อไหลที่ใช้อยู่นี่ก็ สำหรับส่วนตัวของพ่อไหลเนาะครับ อาจสิ บ่บ่คือเซียนเพิ่นเนาะครับเนาะ การลับมีดกรีด ยาง ผมก็บ่ค่อยเก่งปานใดนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ก็ยังน้อยอยู่ครับ ประสบการณ์การกรีดยางก็มีอยู่แค่ สิบห้าปีหนึ่งเนาะครับ จากนั้นก็มีแต่ทำงานก่อสร้างเนาะครับเนาะ เพิ่งสิได้มากรีดยาง กรีดยางได้สิบกว่าปีนี่แหละครับ ครับสำหรับมีดกรีดยางก็มีอยู่สองลักษณะเนาะครับ ก็สิมีแมคโคร ครับเพิ่นเอิ้นแมคโครแล้วก็มีมีด เจ๊บงนะครับ มีดเจ๊บง การ แต่งมีดแต่งนอมีดนี่ก็ สำหรับ ผมก็ ก็สิบ่เฮ็ดนอแหลมเนาะครับสิบ่เฮ็ดนอแหลม ครับสำหรับมีดดวงนี้ก็เขาก็เอิ้นมีดเจ๊บงเนาะครับ เอิ้นมีดเจ๊บงสำหรับพ่อไหลก็ ใช้มีดเจ๊บงนี่เนาะครับเนาะ คมมีดก็ก็ก็บ่แหลมเนาะครับนอมีดมันก็บ่แหลม นอมีดนอมีดนอมีดเพิ่นว่าให้ ให้มีรูปลักษณะคล้ายๆกับนิ้วชี้นะครับสำหรับกรีดยางอ้อย ปลายมน ปลายมันก็คล้ายๆกับนิ้วชี้นี่แหละครับปลายมัน มีดมันก็มีอยู่สองสองอย่างเนาะครับ นี่เพิ่นก็เอิ้นมีดแมคโครเนาะครับเอิ้นมีดแมคโคร แต่ว่าก็มันก็สิอยากบาดอยู่เนาะครับเวลาเรากรีดสำหรับมีดนี่ผู้ผู้บ่เก่ง บ่เก่งสำหรับพ่อไหลเองก็บ่เก่งคือกันเนาะครับกรีดก็อยากบาดอยู่สำหรับมีด มันมันมันสิบ่คือมีดเจ๊บงเนาะครับ มีดนี่มันก็มีเหล็กอยู่สองอย่างเนาะครับมีดมีเหล็กอยู่สองอย่าง มันก็สิมีมีดมีเหล็ก ครับมันก็สิมีมีด มีเหล็กอยู่สอง สองอย่างเนาะครับกับมีด เหล็กก้านวาวกับเหล็กใบกบเนาะครับ เกษตรกรก็เลือกใช้เลยครับมีดก้านวาวกับมีดใบกบก็แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะครับ สำหรับผมก็มักมีดก้านวาวเนาะครับนี่ลักษณะของนอมีดนะครับ สิมนกลมเนาะครับคล้ายๆกับนิ้วชี้หรือนิ้วก้อยเรานะครับ ถ้า ถ้าเป็นมีด นอมันก็จะอยู่ในตรงกับร่องนะครับนอมันอยู่ตรงกับร่อง อยู่ตรงกับร่อง มีดก็ให้คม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 ส่ำใดเนาะครับคมนี่ก็คือคมจน ส่ำมีดโกนพู้นล่ะครับ ปาดขนแข้งขนขาเรานี่สิบ่รู้บ่รู้สึกเลยนะครับว่ามันขาดคล้ายๆกับมีดโกนครับ ความทนของมันมันก็สิเข้าทนเข้าโดนนะครับ ครับสำหรับมีด ก้านวาวนี่ก็สิอยากฝนยากอยู่เนาะครับ มีดก้านยาวก้านวาวฝนยาก แต่คันเราเราฝนได้มันก็คมทนนะครับ มีดใบกบนี่ก็สิฝนง่ายนะครับคมเข้าง่าย แต่ว่าก็ก็หลุยไวเนาะครับความทนมันก็สิบ่เท่ามีดก้านวาวปานใด นะครับ แต่ว่ามีดใบใบกบนี่ก็ ฝนเข้าง่ายเนาะครับฝนเข้าง่าย เวลาเราฝนนะครับ ตัวความทนก็สิบ่สู้มีดก้านวาวนะครับมีดก้านวาวนี่ก็สิคมทนแต่ว่าฝนเพื่อสิเข้านะครับฝนโดนใช้เวลาฝนแหน่นะครับ
พูนเสียบอยู่อั่นหม้องไว้มีดใน
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ ขอบคุณผู้เพิ่นติดตามเนาะครับ เพื่อนๆที่ติดตามให้กำลังใจของพ่อไหลมาตลอดนะครับ สำหรับอะไรก็บ่มีอิหยังเนาะครับ สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆจงมีความสุขกันทุกๆคนเนาะครับ บ่ว่าเพื่อนอยู่ไทยหรือเพื่อนต่างแดนนะครับสำหรับพ่อไหลก็ยัง คิดฮอดอยู่เสมอนะครับ ทุกๆคนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ